คุณผู้ชมคะ นี่คือของฝากนะคะ จากชาวดงมีหน่อไม้นะคะดองไม้เยอะที่นี่ทั้งหน่อไม้ใหญ่ทั้งหน่อไม้น้อยเอาหน่อไม้ดองด้วยหน่อไม้ส้มเออเยอะแยะเลย
เห็นอัน
นี่แหละ
เสียตอนนั้นที่แยกไปอัน
ทั้งหน่อไม้สดน้ำใจ
นั่นนั่นไทยสารคามมันพระเจ้าตำแบบว่าต้มเลยแหม
เออ ตำตำตำ
จริงเหรอ
ถ้าอันน้องไม่สูมมันแหม
เออตำตำมันนั่น
อืมนี่สิ หน่อไม้อยากเอามามึงให้นะ
ก็เห็นเพิ่นเอาเอาออกมาจากไหเพิ่นก็ตำเลยแหมเพิ่นบ่ทอดบ่ต้มแหม
เนี่ยนะ เขากินแบบนั้นเหรอมั้งอันนี้หน่อไม้อะไรคะเนี่ย
อันนี้น้องอยากก็เพิ่นเอิ้นน้องไฟไฟไฟหวานน่ะ
น้องผักหวานเหรอเบลเลอร์เลยนะอืมใหญ่มาก
มาขึ้นมาสูงอันนี้ตัดให้
อันนี้ คนละพันเหรอคนละพันนะ
พันเดียวกันแต่มันขึ้นสูงอันนี้มันขึ้นสูง
มาจากอันอัน บ่ อันเดียวกันนั่นล่ะไฟหวาน
โอเค
มันขึ้นสูง
ไฟลืมแรงเพิ่นเอิ้น
โอเคไผ่ไผ่ลืมแรง
มันขึ้นสูงแล้ว
เอามาแต่ให้ยายใจ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
แล้วมื้อมื้อนี้ไปใส่มันมื้อนี้
ถ้ามาเที่ยวคือมาเที่ยวเนาะมาธุระ
อีน้อยเขียวตั้งแต่หกโมงเช้าปลุกเขา
มันบ่แม่นมาเที่ยว
บ่
มันมาธุระ
ปลุกอีไข่
หมอลำอยู่ไสว่าสิล่ะ
สิมาหากินเหล้ามันบ่แม่น
อ้าวแขกมากก็กินเนาะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
เออธุระก็คือธุระเฮ็ดธุระแล้วๆก็เบา
กันยากอะส่งไปซะนี้โลดไปโลด
นั่น
หวังว่าสิมานี่อีกเนาะขอบคุณหลายๆหวังว่าสิมานี่อีก
โอเค she she want you to come again.
Yeah, thank you. I'd like to come again.
อาหารเฮ็ดให้กินหมดอาหารฝรั่งเฮ็ดให้กินได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ฉันเมา
เพื่อนๆคะ นี่ปาร์ตี้ตอนเช้าที่บ้านพี่สาว
บ่ได้ ว่าสิหุงข้าวเจ้าแล้วก็ทอด
สาวอีสานก็ชอบนี่แหละ
หมูกระเทียมให้เรากินนะแบบนี้
ชอบดื่มชอบกิน
ลูกน้องว่าบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินก็ได้ซั่น
ชอบปาร์ตี้นะคะ อย่าถือสานะคะมวนมวน
เออคน
ไม่ถือถือ
เนาะ
อย่านะคะ
ไว้ได้ ลูกสาวออก
สารอ้วน
ค่ะ ก็หลังจากปาร์ตี้เราก็จะ
บ่เป็นหยัง
ไปชมวิวที่นากันเนาะ
บ่ผิดดอก บ่เกี่ยวดอกอย่าไปย่าน
บ่ YouTube กับ
ยูทูบก็กินแล้วกันนั่นล่ะ
กินอยู่แต่มัน
ขอบคุณค่ะ
เขาปิดเนาะเขาปิดกัน
บ่ผิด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 
โอ้ยเจ้าว่าไอ้
แม่น
อีหลี
ที่ว่าหาสิบกว่า
ส้มตำ
บักเอกบ้าน
อีหลี
ว่าเถ่าเด้น่ะ
หกสิบสองเด้อศูนย์สามอ่ะ
บ่สอง
บอกเอกว่ายายมันยายให้มันกินหลายได้ยายมันสิด่าเจ้าซั่นโอ้ยด่ากูก็ด่าตอบซั่น
เอา อย่าง จึงว่ามัน
ยายนี่ญาติบัดคำอีปูดองในตู้เย็นมันข่อยนะยาย
อีหลี
นึกว่าหาสิบกว่า
โมเมนหกสิบสองแล้วค่ะ
อีปูดองในตู้เย็น
ต้องปิดบ่
อีหลี
ก็นั่นเลยบอก
อืม
ว้า
สิพาไปเที่ยวคุณ
ว่าเถ่า
เฮ้อ
ก็
หมิงหลาอู้
ไก่
ดีเนาะว่าเถ่าเนาะ
คุณหมิงงาม
ว่าเถ่าดิถือว่าว่าเถ่า
อยาก อยาก
น้อง
มาเด้
มันอยาก
คุณหมิงงามเอียสิพา
อ
เต้นอยากนั่น
ไปเที่ยวบ่
คุณหมิงเป็นยัง
ไป
บ่เฒ่า
ไงคะคุณหมิงคือ
นี่สินะ
โอ้ยมี
อะไรคะ
มีน้ำตกมีทุกอย่างอ่ะ มีทุกอย่างที่เราดูนะมีภูเขาล้อมรอบ
อืม ท่องเที่ยวบ้านเรามี
งาม
ไกลไหมจากนี้
หมด
สวย
มีถ้ำที่
ไปไกลไหม
โอ้ย
สวยงามอยู่นะ
ไกลไหม
กะข้าไม่ได้กลับลงมือนอนนี่แหละ
ทำพ่อแก้วแม่แก้วเนี่ย
เดี๋ยวมาใหม่
อืม
เดี๋ยวมาใหม่
แห้ง สวยแต่ว่า
อ่ะส่งไปชนิดรถเนี่ย
อืม
อีส่งกองเลยเนี่ย
เออ
มันยากไรเนี่ยส่งกองเลย
นอนนี่นี่นอนนี่เนี่ย มาแต่ขวัญบ่หวง
บอกว่า ถ้ามานี่แหลกสิมานี่โทรหาเอได้ละมาเซ็นนั่น
ได้ได้ได้
มันบ่มาก็ได้เอเซ็นก็ได้พยาบาลลูกน้องเอ ลูกน้องเอทั้งนั้นพยาบาลน่ะ
อ่า
มันบ่เมื่อเมื่อคืนนี่ค้ำประกันยายเคียเป็นพยานเออบ่ยากจักหน่อย
โอเค น้อยยายเครือ
น้องมีกินก็กินบ่เอา
หอมบักคักเลย
ปลาแดกหน่อยยายเชื่อ
โอ้ยหอมบักคัก
บ่เอาดอก
เอาอ่ะ
เอาให้กับม้อยนี่
บักพริก บักพริก
เออ
วันนั้นก็
ขาว
บักพริกบ้านเฮา
สีให้กินเก้างอบ่เอาดอก
เขาเรียกว่าพริกอะไรพันธุ์อะไรคะเนี่ยชอบมากเลย
ให้กับยายงอก็บ่เอามา
พริกสมเจ้
ไว้น้ำเจ้าล่ะเอากะสีไปอุ้ยเขาไปภาษา
พริกพริกก้นพริกก้นชันพริกขาวพริกขาวนี่พริกพันธุ์นี้เรียกว่าอะไร
อ่า
บ่รู้ยี่ห้อเอ
พันธุ์
บักพริกสด
ซื้อมาต้นละบาท
เราเราเรียกเขาว่าพริกขาวนี่แหละแต่เราเราชอบที่สุดคือพริกนี้เดี๋ยว
สีขาว
แต่มันเป็น
ขอพันธุ์ไปปลูกหน่อย
คือมันปลอดสารอ่ะ
ต้นละบาทเอซื้อมาต้นละบาท
คือมันปลอดสารแล้ว
นี่เวลากินกินอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับนี่นะแล้ว
แซ่บไง อ่า
ว่านะเอออยู่โอเค
ก็ ป้า
ช้าช้า
คือยิ้มสวยแต่
สลิปช้าช้า
นี่กินอย่างนี้
มันเนี่ย
โอเคนะโอเคอยู่โอเค ช้าช้า
Yeah, fine.
นี่คือปลาแดกน้อยหอมมาก
เออ
ตะกี้เขาว่าอ่อนภาษาฝรั่งนะย้อนเย่
หอมมาก
อ่า
มันสิบปีแล้วเคยลืมหมดแล้ว
เออ
เขาไม่ได้ผัวฝรั่งเขาเลยลืม
เออ
อันขึ้นอันขึ้นเครื่องบินไปอันออสเตรเลียเนาะเขาว่าโอ้ยฉัน
แล้วก็นี่ นี่ เผ็ดปลาคักแล้ว
ว่าข่อยโง่ไร เขาเอาของใส่กระลังเย่มาละดีๆพักเนี้ย
จิ้มจิ้มจิ้ม
กับเย่ไก่
นะคะจิ้มจิ้มจิ้ม
เขาโทรมาเจ้าของร้าน
ก็กินค่ะ
เออ
อาหารอยู่ประเทศอันนิวแมนเนาะเขาเสียมาเย่ไป
แบบคัก
เย่ก็คือว่าละทางมาละก็ฮักเขา
มันหอม
หอมเด้บักพริกเนี่ย
ใส่แกงหน่อไม้ใส่อะไรหอมหมด
แม่น
มันพริกสดๆไหมเนาะ
อืม
พริกสดๆเนี่ยไปกินอ่ะเฮาไปกินนั่นของอันที่อยู่ในตลาดมันบ่คือกันเลยล่ะ
ได้กินปุ๊บแล้วบ่ได้กินข้าวบ้านเย่
แต่ว่าแต่ว่ากินของของบ้านเฮานี่
กินละ บ่กินข้าวเด้ ไปบ้านน้องสูงกินเบิดบ่อยากไหม
โอ้ยสุดยอดเด้อ
กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง
อืม
กินกับนี่แหละ
เบิดบ่อยากไหมกินบ่ต้องมากินข้าวก็ได้
ปลาแดกหน่อย
อืม
โทรศัพท์จะมาโทรหามั้ย บอกไหมโทรหา เดี๋ยวโทรศัพท์โทรหา
บ่เอียบ่ได้เอาโทรศัพท์มาเอียอื่นมัน
ก็ตอนนี้นะคะคุณพี่เครือวันก็จะเก็บพริกให้เรานะคะ ค่ะในสวนหย่อมของแก เออ
ยอมยอมน้อยๆดอก
ทั้งสวยทั้งใจดี
บ่น้อยๆล่ะมันยากจักหน่อยยากจะตายปะ
อันนี้เป็นพริกอะไรนะคะพริกขาว
พริกขาวค่ะพริกขาว
พริกขาว นี่ลูกนะ
พริกขาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้สวยมาก
เนี่ยพริกสวยๆเห็นไหมเนี่ยพริกก็สวยคนก็สวย
คนก็สวยโอเคค่ะพี่
เห็นไหมพริกอ่ะ เนี่ยเก็บพริกน่ะเห็นไหม
อื ม
ปลูกเองบ่มียาฆ่าหญ้าเด้อมีสารพิษเด้อ ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง
ไม่เดือดร้อนกับใครอยู่แบบพอเพียง
อันนี้ไอ้ต้นกะเพราเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกค่ะคุณพี่ก็
ใส่กะเพรา อันนี้ผักอีตูร้านไทยมีหมดเด้
เอาไปกินเอาไปกินกับปลาแดกน้อยนี่แหละ
นี่เห็นพริกไหมคะ
อ๋อพริกงาม
แบบธรรมชาติไม่ได้ใส่อะไร
มีทุกอย่าง
ผักอีตูไทยตูแล้วก็บ่เอิดไปเบื้องนาแห่งคักก็นี่ไปดูนาไปถ่ายวิดีโอนาเลย
อืม เดี๋ยวจะไปค่ะเดี๋ยวจะไปที่นานั่นแหละ
มีงัวมีควายมีหมดทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
นี่แหละ อยู่ได้ป่ากระเบิดเต็มแพ้อยู่ ไม่กินบ้านแม่โลด
พอแล้ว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 
แบบพอเพียงเลย
พอแล้วค่ะคุณพี่พอแล้ว
เอ้าพออย่างมันมันพออย่างซ้ำเนี่ย
มึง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  อืมพอพอ โอเค พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณมากเอามาโชว์หน่อยนะ โชว์พริกโชว์พริกอืมพริกขาวพริกขาวขอบคุณ
ธรรมชาติมันไม่อยากขายยาไม่อยากขายนอนนั่นเนี่ยธรรมชาติ
ค่ะ สุดยอดเลยพอแล้วพอแล้ว อู้บักฮวงบ้านนั่นหอยตกต้นอยู่
มือบ่อยากดอกมาโลด มือหลังก็มาก็น้องมาอีหลาก็มาโลดมาแต่เมืองนอกมาหาเอื้อยโลด ไอ้สิพาไปเที่ยวถ้ำค้างคาว้
โอ
อู้ค้างคาวนี่ออกเป็นล้านๆตัว
จริงเหรอ
เออ
อืมเดี๋ยวค่อยไปวันหน้าค่อยไปเดี๋ยวกลับมาใหม่
หกโมงแล้วออกค้างคาวน่ะโอ้ยพระใหญ่พาไปเที่ยวคุณหมองหนึ่งมื้อต้องเที่ยวดอก ไปกินแพ้บ่น่ะไปกิน
พี่สาวใจดีดี โอเค
ไปกินอาหารเลี้ยงแพ้อยู่น่ะ
จะเอาเอ่อ
โอ้ยแสดงว่านั่น
เอาไปกินกับปลาแดกน้อยนี่แหละ
เออ
เออเดี๋ยวใช้ถุงนี้ก็ได้
อืม
ใส่ถุงให้น้องนะ
ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้ได้อยู่
เอาใส่ถุงนะ ถุงบ้านเขาเลยบ่อยากดอก
บ่อืดจะใส่ได้นี่ใส่
เนี่ยนี่สิ
มันสิเน่าหมด
แค่นี้ก็ได้แล้ว
นี่
ถุงดิน่ะ
แม่นใส่ได้อะ
โอเค
เหม็นบ่ล่ะน้อง
บ่เหม็นหรอกบ่ได้ใส่เหม็นหรอกเอาน้ำใส่น้อยหนึ่งก็พอแล้ว
อุ้ยกลิ่นหอมมากคักเลย
เอาใส่น้ำน้อยหนึ่งก็พอแล้ว
เงือเงือดไหล
คนละครึ่งเอาเรื่องแล้วจ้ะ
สะอ่อนปลาแดกน้อย
เอาน้ำใส่เห็นไหม เอาไปกินข้างนอกเลยได้อล่ะ
แกทำสะอาด
เอวแล้ว
ไปบ่ได้เขาไปบ่
แก
โอ้ยบ่ต้อง
ได้
ทำสะอาดมันหอม
รถไปได้ลูกเขาก็เอาไปได้
อันนี้เขาขี้คร้านรอเวลาตรวจสอบ
อืม
มันต้องตรวจสอบ
เออ
ถ้าใครรอได้ก็รอ
ไม่ต้อง
เออ
เออแมนสิขึ้นส่ง
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกค่ะไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเยอะขอบคุณค่ะ
รอบ่ได้ก็บ่ต้องได้ไปเอาทิม
เอาตักไม่แน่หน่อยเถอะ
พอแล้ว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 
ของเจ้าเอาทิมหอมข้าวคั่วเนาะ
พอแล้ว
อีกจักหน่อยเนี่ย
บอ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 
เนี่ยเอาไปจะให้อีกอยู่
ไม่อย่างนี้มันหน่อยโพด
ก็ซ่อนหยังละอีกล่ะกูกูคือล่างซ่อนแล้วซั่นแหม
เออ แมน
มันเท่านี้ละ
แล้วอย่าเสียเลยบัดนี้พอแล้ว
พอละ
อืมสุดยอด
เอามาขึ้นหน่อยเถอะ
แค่นั้นแหละกินบ่เบิดดอก
อืม
จะเอาไปทิมเด้อประเดี๋ยวกูเพียงเพียงเด้อ
บ่ทิมดอก
ป้า ดชอบที่สุดก็คือปลาแดกนี่แหละ
บัดนี้นี่บัดนี้
อ้าว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้านั่นเอาถ้านี่ก็สิเอาคือกันเด้